เข้าห้องค่ะแบ รถไฟหยุดแบมือค่ะเลยนะคะ เร็วเข้าสิเร็วเข้าสินับดีดีๆนับให้ดังดังนกฝูงหนึ่งมากมายเสียจัง นับดังดังนับให้ดีดีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าตัวอะไรคะวัว อ้าวตัวที่สองอะไรคะ ไก่ไก่ร้องไง เอกเอกเอกตัวที่สามกระต่าย
กระต่าย
กระต่ายมีหูอะไร หูยาวยาวอ้าวตัวที่สี่คืออะไร
ม้า
ม้าร้องยังไง ใช่ไหมอ้าวตัวนี้คือตัวอะไรคะ หมูร้องอะไรคะอูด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 ใช่ไหมคะ เห็นไหมเด็กๆเก่งมากเลยเด็กๆรู้จักสัตว์ตั้งหลายอย่าง นี่วันนี้คุณครูมีอันนี้มาด้วย เป็นกระป๋องน้ำทำมาจากกระป๋องน้ำอัดลม แต่เราเอาสามารถมาแต่งเป็นรูปสัตว์แล้ว เอ๊ะคุณครูใส่อะไรเข้าไปในนี้นะ โอ้ มีเสียงด้วย เนี่ยคุณครูใส่อะไรเข้าไปนะ คุณครูใส่เมล็ดถั่วเข้าไปในนี้แล้วอีกหนึ่งอัน อันนี้ตัวอะไรคะ หนูใช่ไหมคะ อ้าว นั่งลงครับ หนูภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ
หนูไอ้กัดอะไร
rat
แหละ
rat
หนู
rat ที่แปลว่าหนูใช่ไหมคะ อ้าว มาอีกหนึ่งตัว ตัวอะไรคะ ปู ปูใช่ไหมคะ ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ crab
แคบ
crab
แคบ
crab ที่แปลว่าปู ไหนมาฟังเสียง crab สิ เสียง crab มันเป็นยังไงนะ ที่คุณครูใส่เข้าไปเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย มันเป็นยังไงนะเสียงเนี้ย คุณครูใส่อะไรเข้าไปนะ ครูเจี๊ยบใส่ก้อนหินเข้าไปในนี้ มันเลยมีเสียง นี่แบบนี้ เอ้ย แบบนี้เลยเหรอ เฮ้ย ส่วนอันนี้เป็นเมล็ดถั่ว เอ๊ะ มันเป็นเสียงยังไงนะ มันจะเบากว่าใช่ไหม เอ๊ะ เห็นไหมเมล็ดถั่ว
อะไรที่ไหน
อ้าว ตัวต่อไปเป็นรูปอะไรคะ เสือใช่ไหมคะ ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ Tiger Tiger แปลว่าเสือ เรามาฟังเสียง tiger สิ ในกระป๋อง tiger เป็นเสียงยังไงนะ อุ๊ย อุ๊ย เหมือนกับเมื่อกี้ใช่ไหม เสียงเดียวกันไหมไหนฟังสิ อุ๊ยเสียงเดียวกันเลย คุณครูเจี๊ยบใส่ก้อนหินเข้าไป อ้าวเดี๋ยวมาดูอันนี้อีกหนึ่งตัว ตัวอะไรคะ ไก่ ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ chicken chicken แปลว่าไก่ ลองมาฟังเสียงไก่ในกระป๋องดูสิ เสียงมันเป็นยังไงนะ โอ้อันนี้เบามากเลย เด็กๆทายออกไหมว่าคือเสียงอะไร ครูเจี๊ยบใส่อะไรเข้าไปนะ ครูเจี๊ยบใส่ทรายเข้าไปในนี้ มันเลยเป็นเสียงแบบนี้ เอ๊ะเห็นไหม มันจะเบากว่าก้อนหินใช่ไหมคะอ๋อ มันจะเบากว่าก้อนหินใช่ไหมคะอ้าวเรามาดูอันนี้อีกหนึ่งอัน อันนี้อะไรคะ
ม้า
ม้า ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ
ม้า
horse horse แปลว่าม้า เอามาฟังเสียงม้าในกระป๋องซิครูเจี๊ยบใส่อะไรเข้าไปนะ อันนี้ไม่ใช่ก้อนหิน แต่ครูเจี๊ยบใส่ลูกแก้วเข้าไป นี่ครูเจี๊ยบใส่ลูกแก้วเข้าไปมันดัง นี่มันดังแบบนี้ครูเจี๊ยบใส่ลูกแก้วเข้าไปในม้า เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆออกมาเขย่ากันนะ อ้าวน้องภูพิงได้ตัวอะไรคะ
เสือ
เสือ อันปันได้อะไรคะ กระต่ายเก่งมาก เดี๋ยวก่อนนะครับ น้องพิงได้ตัวอะไรคะ ได้ปูอ้าวมาริโอได้ตัวอะไร ตัวอะไร
ปลา
ปลา อ้าว
เสือ เสือ
ก้าวได้ตัวอะไร ตัวอะไรเนี่ยเรียกว่าอะไร หนูใช่ไหม ภูวดลครับภูวดลได้ตัวอะไรครับ